จ้า สวัสดีจ้า มื้อนี้ก็มาพบกับช่องน้องซอล ชาแนล อีกตามเคยเนาะจ้า มื้อนี้ช่องน้องซอล ชาแนลก็มีแนวทางหวยลาวพัฒนาเนาะจ้าของวันพุธที่ ยี่สิบเก้า ธันวาก็มีมาให้คือเก่าเนาะ แต่ก่อนที่เราจะไปเบิ่งแนวทาง ช่องน้องซอล ชาแนลก็มาขอกำลังแรงใจ จากผู้ที่มาติดตามรับชมคลิปน้องซอนจ้ะ ก็ขอให้ซอยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ฝากคอมเมนต์ให้กำลังใจ กับช่องน้องซอล ชาแนล อีกช่องหนึ่งแน่เด้อจ้า ขอบคุณจ้า ก่อนที่จะไปเบิ่งแนวทางเราก็มาเบิ่งรายงานผลก่อนเนาะจากของหวยลาวพัฒนาที่เราให้ไป วันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาเนาะ จากที่เราให้ไปเราก็ให้ฟันศูนย์วิ่งรูดหากับศูนย์ ผลที่ออกมาบนออก เก้าเจ็ดศูนย์ล่างออกเก้าเก้าจ้ะ เฮาก็เข้าบนเนาะจ้ะเนาะเป็นตัว ฟันวิ่งรูดศูนย์จากก็ออกเจ็ดศูนย์แล้วก็มาตรงกับตัวแนวให้ไปเป็นตัวเน้นตัวเจาะสองตัวเนาะจ้ะ ก็ให้ศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์เฮาก็แตกบนกันไปเนาะจ้ะเนาะ สำหรับหวยลาวพัฒนาวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาเนาะจ้ะเขาเป็นตัวเน้นตัวเจาะสองตัวเนาะจ้ะ เป็นจังไดเนาะจ้ะสำหรับผู้ที่มาติดตามรับชมคลิปน้องซอล ชาแนลจ้ะได้เอาไปเป็นแนวทางได้หลายได้น้อยกันบ่ก็ดีใจนำเนาะจ้ะเฮาก็แตกบนกันไป ก็เบิ่งรายงานผลกันไปแล้วก็ไปตามต่อเลยเนาะจ้ะสำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนาวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาเนาะว่ามีแนวทางตัวเลขเฮาตัวใดแน่เฮาก็ไปเบิ่งแนวทางกันเลยจ้า จ้ะเฮาก็มาตามต่อกันเลยเนาะจ้ะเนาะสำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนาเนาะจ้ะ ของวันพุธที่ ยี่สิบเก้า ธันวาก็ไปเบิ่งตัวเด่น ก็ให้เด่นหนึ่งกับเด่นหกจ้ะ ไปเบิ่งฟันวิ่งรูดนะจ๊ะมาเบิ่งฟันก่อนก็ให้ฟันหนึ่ง วิ่งรูดก็ให้หกกับหนึ่ง ไปเบิ่งตัวเต็งสามตัวก่อนเนาะจ้ะตัวเต็งสามตัวก็ให้หนึ่งหกเจ็ด หนึ่งหกแปดจ้ะ หกหนึ่งหนึ่ง หกหนึ่งสองจ้ะ ไปเบิ่งตัวเน้นแล้วก็ตัวรองเนาะจ้ะเนาะสำหรับตัวเน้นก็ให้ หนึ่งหก หนึ่งห้า หนึ่งสอง หนึ่งหนึ่งจ้ะ ไปเบิ่งตัวรอง ตัวรองก็ให้ หกศูนย์ หกสอง หกสาม หกสี่จ้ะ ไปเบิ่งแนวทางตัวเน้นตัวเจาะสองตัวก็ให้เล่นไปกลับนำเนาะจ้ะ แต่ว่าแต่ละมือสำหรับตัวเน้นตัวเจาะสองตัวก็จะเข้ายากแน่ ก็จะมีเข้าบ้างหลุดบ้าง เฮาก็ใช้แนวทางเป็นฟันวิ่งรูดจ้ะ ตัวนี้จะเข้าง่ายเล่นง่ายกว่า สำหรับผู้ที่ชื่นชอบฟันวิ่งรูดก็ลองเอาไปเป็นแนวทางกันเบิ่ง เฮาก็เบิ่งแนวทางกันไปแล้วเนาะจ้ะเนาะ เป็นจั่งใดแน่เนาะจ้ะมื้อนี้ผู้ที่ติดตามรับชมคลิปน้องซอน ชาแนลจ้ะ เบิ่งแนวทางหวยลาวพัฒนาของวันพุธที่ ยี่สิบเก้า ธันวาไปแล้วเนาะจ้ะเนาะ เบิ่งตัวเด่นตัวเน้นกันไปแล้ว มีตัวมักตัวชอบ ถูกอกถูกใจกันบ่เนาะจ้ะ มักชอบตัวใดเราก็สามารถเอาไปเสริมเป็นแนวทางใด เพื่อเราจะได้เอาไปเล่นเน้นหนักเน้นเบา ตรงกับเลขที่เราคิดไว้ ท้ายนี้ช่องน้องซอล ชาแนลก็ขอขอบคุณผู้ที่มาติดตามรับชมคลิปน้องซอนจ้ะ ก็ขอให้มีความสุข สุขภาพแข็งแรงกันทุกผู้ทุกคนเนาะจ้า พบกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปนี้ช่องน้องซอน ชาแนลก็ขอขอบคุณจ้า สวัสดีจ้า